สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit Channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์แตงโมค่ะ นะคะ ไวน์แตงโมวันนี้นะเพื่อนนะ วัตถุดิบหลักของเราก็เนื้อแตงโม นะคะ เราใช้เนื้อแตงโม ห้าร้อย กรัม ตัดแต่งเสร็จนะคะ น้ำตาลนะคะ เราจะใช้เพียง สามร้อย กรัม แล้วก็ยีสต์ หนึ่งช้อนชากาแฟนะคะ น้ำนะคะ เราใช้น้ำแค่ นิดเดียว นะคะ หรือพันมิลลิกรัมเท่านั้นนะคะ เพื่อนคะน้ำร้อนนะคะ เดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายที่เตรียมไว้นะคะ นะคะ คนให้ละลาย พอละลายแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อแตงโมเลยนะคะ แตงโมที่เราตัดแต่งไว้นะเพื่อน นะคะ เราจะไม่บีบเอาแต่น้ำเหมือนคนอื่นนะคะ เราเอาเนื้อด้วยเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ยีสต์เนี่ยเขาได้ ทำงานในเนื้อแตงโมด้วยนะคะ เราจะต้มเหมือนลวกๆเขาให้เขาสุก ไปส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เหมือนฆ่าเชื้อเท่านั้นค่ะเพื่อน นะคะ ไม่ต้องให้เดือดสุกนะคะ เพื่อนจะเห็นว่า สีของ น้ำแตงโมออกมาแล้วค่ะ นะคะ แต่บางท่านอาจจะใช้วิธีการคั้นเอาแต่น้ำก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราใช้ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวพอยีสต์เขาทำงานแล้วเนี่ย เนื้อแตงโมเขาจะนุ่มค่ะ เวลาเรากรองน้ำเนี่ย น้ำแตงโมจะออกมาเองค่ะ นะคะ ก็จะเหลือเนื้อเล็กน้อยเท่านั้นแหละค่ะเพื่อน เหลือเนื้อไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเรากรองเนี่ย เราจะบีบๆเอาน้ำออกมาด้วย นะคะ แล้วก็มา บ่มต่อ นะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบนี้ ห้าถึงเจ็ด วันนะเพื่อนนะ หลังจากใส่ยีสต์แล้ว ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วเราจึงจะมากรองน็อกยีสต์นะคะ เขาเรียกว่าน็อกไวน์นะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ น้ำเดือดขึ้นมา เพื่อนคะ เราได้ใส่ยีสต์ไปแล้วค่ะ หนึ่งช้อนชากาแฟนะคะ หนึ่งช้อนชากาแฟค่ะ นะคะ ไม่ได้กดถ่าย แล้วเราก็คนนะคะ จุดสำคัญนะเพื่อนนะ ต้องน้ำให้เขาเย็นก่อนนะคะ ให้เขาอุ่นค่ะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนแล้ว ยีสต์ของคุณจะตายนะคะ เราจะไม่ใส่เต็มนะเพื่อนนะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ให้ยีสต์ทำงานนะคะ เพราะว่าอืดขึ้นมา เพื่อนปิดไว้แบบนี้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องหมุนเกลียวนะคะ ปิดแบบนี้เฉยๆค่ะ นะคะ หลังจากนั้นแล้วเพื่อนลืมไม่ได้ก็คือต้องติดวันที่ด้วยค่ะ แล้วติดวันที่ไว้แบบนี้นะเพื่อนนะ อีกห้าวัน จะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกรอบนะคะ ผลไม้อีกอย่างที่เรานำมา ทำไวน์ในวันนี้ก็คือแตงโมค่ะ นะคะ สีออกชมพูชมพูค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเอาน้ำเอาสีเขาด้วยนะคะ เรามากรองเลยค่ะเพื่อน เราจะบีบเอาน้ำแตงโมนี่ด้วยนะคะ เพื่อ ให้เขามีสีสันนะคะ ถ้าเราไม่บีบเนี่ยนะคะ เราจะไม่ได้สีของแตงโมเลยค่ะ นะคะ สีจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสีชมพูนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปน็อกกันค่ะ เราก็จะนำ น้ำที่เรากรองได้เนี่ยนะคะ ของน้ำแตงโม มาน็อกเหมือนกับ ผลไม้ทั่วไป หรือหยุดการกินน้ำตาลของยีสต์ นะคะ ด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมาก เพื่อไม่ให้แอลกอฮอล์ระเหยหมด แค่เขาร้อนนะคะ ร้อนไม่ต้องเดือดนะคะ เพื่อนคะ ขวดที่เราจะนำไปบ่มไวน์เนี่ยนะคะ เราจะต้องลวก นะคะ ฆ่าเชื้อก่อน ไม่ว่าจะเป็นขวดอะไรก็ตาม นะคะ โหลนี่ก็ต้องฆ่าเชื้อนะ เพื่อนคะ เราได้น็อก ไวน์น้ำแตงโมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ขวดนี้เลยค่ะ นะคะ ใส่ขวดโหลนี้เลย เพื่อบ่มต่อนะคะ ให้ เนื้อยีสต์นะคะ ที่ขุ่นๆเนี่ยเขาตกตะกอน นะคะ เพราะเราต้องการทานน้ำใสๆสวยๆค่ะ อันนี้สีเนื้อแตงโมนี่สีจากธรรมชาติเลยนะคะเพื่อน ไม่มีการใส่สีใดๆทั้งสิ้นนะคะ พื้นที่เราจะใช้เหลือไว้ให้เขาขยายตัวด้วยนะคะ ปิดธรรมดาเนี่ยเพื่อน ไม่ต้องล็อกแน่นนะคะ เขียนวันแรกที่เราหมักแล้วก็หลังจากน็อกด้วย นะคะ เดี๋ยวสามวันเรามาดูกันค่ะ นะคะ สามวันถึงห้าวันว่าเขาตกตะกอนถึงระดับไหนนะคะเพื่อน เพื่อนคะ น้ำแตงโมนะคะ เราได้น็อกไว้ นะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบหกวันนี้ยี่สิบแปดนะคะ ก็สามวัน ทีนี้จะมาให้เพื่อนดูนะคะว่า สีของเขาเนี่ยนะคะ ชมพู อ่อนๆนะคะ ไม่แดงเหมือนเนื้อแตงโมนะคะ เพื่อนดูข้างล่างนะคะ ตะกอน นะคะ พอก็ตกแล้วมันจะใสๆแบบนี้นะคะ สีสันน่าทานนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ นะคะ เราจะรินให้ดูนะคะ ว่าถ้าใส่แก้วนี่สวยระดับไหน สีสวยมากค่ะเพื่อน นะคะ แอลกอฮอล์ยังอยู่นะคะ มีความหวานนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ นะคะ รสชาติดี สำหรับคอไวน์ไทยๆนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ ไวน์แตงโมค่ะ นะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ เมนูใหม่ๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ